จากวิดีโอแรกของเราครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ landslide นะครับคือ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกิดแผ่นดินถล่มเนี่ยจำนวน ยี่สิบ จุดด้วยกันนะครับในบริเวณพื้นที่นี้
การออกสนามครั้งนี้เป็นอะไรที่ใหม่มาก
เรายังไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าอันดับแรก
สรุปว่าเราได้ทั้งหมดสามรายด้วยกันครับ
มันทัวร์เล็ก
เราตั้งชื่อลายนะครับว่าเป็นลายในฝันสวรรค์บนดินครับ
A few moments later.
เราได้แค่แต่มองเห็นแต่เรา
ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
เรายังไม่เคยเดินเข้าไปหามันไงอาจจะบุกไป
เกมพิษ
คืออาจจะใช้เวลานาน
ผู้หญิงเต็มไปหมดเลย
ทำไมนะคะ
ต้นข้าต้นข้า
เรายังไม่เห็นวี่แววของ landslide เลย
ก็ลองบอกตัวเองว่าเป็น
พี่ตีเป็น landslide จุดจุดล่าสุดนะคะ
โบกมือเลยครับ สวัสดีครับ พวกเราฟิฟทีโอเซเว่นครับผม ผมอะตอมครับ
ผมการครับ
channel เราเนี่ยจะทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรครับคุณการ
สำหรับวิดีโอของ channel เราครับจะเป็นเกี่ยวกับการนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับโลกนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่ายสำหรับวิดีโอแรกของเราครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ landslide นะครับหรือที่เราทุกคนรู้จักกันในชื่อของปัญหาดินถล่มนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้เลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่รุนแรงมากและการที่เราจะเข้าใจถึงมันเราต้องลงไปดูก็หาถึงต้นตอของสาเหตุของมันครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการป้องกันครับ
ซึ่งวันนี้พื้นที่ศึกษาเราเนี่ยจะอยู่ในบริเวณตำบลไทยสามัคคีนะครับอำเภอ
วังน้ำเขียวใช่ไหม
วังน้ำเขียวใช่ครับ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับผม
มันสำคัญยังไงครับพื้นที่นี้
พื้นที่นี้นะครับจากประวัติการเกิดภัยพิบัตินะครับผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกิดแผ่นดินถล่มเนี่ยจำนวน ยี่สิบ จุดด้วยกันนะครับในบริเวณพื้นที่นี้ ใช่ครับ โดยวันนี้เราจะไปดูว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินถล่มเนี่ยคืออะไรแล้วก็ขอบเขตความเสียหายเนี่ยมัน
มากแค่ไหน
มากแค่ไหนใช่ครับผม
ครับไปนะครับ
เราไปกันเลยครับผม ลืมปิด นะครับตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เวลาสี่โมงสี่สิบสี่นะครับผม
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับพี่การ
ต่อไปนะครับผมจะเป็นเราก็จะมาวางแผนการออกสามในวันพรุ่งนี้ของเรานะครับแล้วก็ออกไปทานอาหารสักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆที่พักสักครู่นะครับผมเจอกันครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับ ก็ครับหลังจากเมื่อเราถึงที่พักนะครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้ออกไปรับทานอาหารกันนะครับผม แล้วต่อไปเราจะทำอะไรนะครับคุณอะตอม
ต่อไปเราจะเป็นการประชุมวางแผนนะครับ เรื่องงานในวันพรุ่งนี้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับผม สักหน่อยก็จะได้เวลาประชุมแล้ว
เรามาดูกันครับว่าหลังจากเราประชุมจะมีอะไรกัน
เราจะมีการวางแผนอะไรนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม
ไม่ไม่ใช่ครับ ไล่ไล่ตาม contour ด้านล่างไปเรื่อยๆ
นะครับวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงการแบ่งงานกันนะครับ ว่าแต่ละลายเนี่ยเขาแบ่งงานกันยังไงบ้าง
ใช่ครับหลังจากที่เราได้คุยแล้วก็มอบหมายหน้าที่ของแต่ละลายไปแล้วครับ แล้วก็สรุปว่าเราได้ทั้งหมดสามลายด้วยกันครับเป็นลาย A ลาย B แล้วก็ลาย C กระจายตัวไปทั่ว
โดยสมาชิกแต่ละลายจะขึ้นดังหน้าจอนี้ครับ นี่ครับโอเคครับ เราไปดูแต่ละลายวางแผนกันนะครับ อันนี้ลายอะไรครับลายสี
ง่ายมาก
นี่ครับอยู่ตรงไหนครับลายสี
ดูค่ะดูค่ะ
contour ครับ
ปกติการออกสนามถ้ามันไปที่เดิมที่มันเคยรู้อยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับก็จะรู้ว่าขึ้นตรงไหนลงตรงไหนต้องเจอยากเท่าเท่าไหร่ปัญหาคืออย่างพี่ฝนนักออกสนามก็จะรู้สึกว่าเราไม่รู้มันจะเป็นยังไง
การออกสนามครั้งนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราทุกคน
เพราะว่าเราไม่เคยมากันเลย
เรายังไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าอันดับแรก
ตามตอนต่อไป
อันนี้อันนี้ลายไหนครับ
ลาย B ครับ
ลาย B ครับไหนขอดูพื้นที่ลาย B เลยครับ ตรงนี้นะครับ
เริ่มตรงนี้ครับ
เริ่มตรงนี้ครับ
ไปที่นี่
ไปแล้วไปไหนต่อครับ
แล้วก็กลับมาว่ายน้ำเล่นอย่างนี้
ดู contour นะครับขอดู contour นะครับ
contour เล็ก
ลาย A จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพื้นที่นะครับผมนี่ครับ เริ่มที่ด้านนี้ครับแล้วก็เดินไปด้านนี้จุดรวมตัวเราก็อยู่ที่จุดนี้ครับเหนือตรงเขื่อนอ่างเก็บน้ำ
อยากถามกลุ่ม A ครับว่า challenge ของการออกสนามพรุ่งนี้คืออะไรครับ
สำหรับกลุ่ม A ครับเราเราตั้งชื่อลายครับว่าเป็นลายในฝันสวรรค์บนดินครับ เนื่องจากว่าลายของเรามีความซับซ้อนที่น้อยมากนะครับ
เรามั่นใจว่าสำเร็จแน่นอนใช่ไหมครับพรุ่งนี้
สำเร็จแน่นอนครับ
ชิลว่ากันเถอะ
คุยมาเยอะเราต้อง เสียหน้า
เราเราเรารอติดตามนะครับว่าลาย A พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับลาย B ทำไมนอนเอเลสอลานล่ะครับ
ไม่มีแรงครับไม่มีแรงครับพรุ่งนี้
ถ้าระหว่างที่พี่การมา
ตอนนี้ทุกคนดูพร้อมมากครับเจ้าของโปรเจกต์ดูชิลมาก
ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมและเราคอยเจอกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เราจะปิดไฟนอนแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วนะครับต่อไปเราจะอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วก็เตรียมออกไปข้างนอกนะครับผมโดยเราจะออกไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็จะไปรับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผมก่อนที่จะขึ้นไปสำรวจนะครับผมเจอกันครับ
โอเคครับเราจากที่พักแล้ว ตอนนี้เราก็ไปหาข้าวกินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ห่อข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเตรียมตัวไปที่ไปที่ไหนต่อครับ
ไปที่อุทยานครับผม เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานครับ ของผาเก็บตะวันนะครับผม
ครับ
ก็เนื่องจากว่าพื้นที่ศึกษาเราเนี่ยอยู่ในเขตของอุทยานครับเจ้าที่ในการนำทางสักหน่อย
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้สองจุด
ครับตรงนี้สอง
ตรงนี้จุดหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้เราเราเราเดินขึ้นมาเราเราเจออยู่
โอ้ครับ
เรามองเห็นอยู่แต่ว่าเรายังไม่เคยเดินเข้าไปหามันไงมันอาจจะไม่มีทางอาจจะทางนี้มันมีทางไปอยู่
ครับ
จุดหนึ่งสองชุดนี้เราไปด้วยกันได้ไหมเดินเข้าไปไปเจอว่าเรา
เราค่อย
เดินแยกออกซ้ายขวา
แล้วก็กลับมาที่เดิมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลองเดิน
ต้องต้องต้องลองดูก็ได้เนาะถ้าถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้
รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเช็คเจ้าหน้าที่ก่อน
ได้ครับ
ไปรถทางนี้ใช่ไหม
ทั้งสอง
สองคัน
โอเคครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแผน ตอนคือตอนแรกเราจะเอารถไปสองคันนะครับเขาเลยอาจจะเอารถไปเพิ่มอีกคันหนึ่ง
เขาจะไปเขาเองใช่ไหมเราไปกันสามคนเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิ
เออเรารับพี่สองนั้นปะ
อืม
เออรับพี่เสื้อแดงกับพี่เสื้อเขียว
อันนี้เขาเขาสลักได้เนาะ
ใช่ครับขอบคุณนะครับผมเจอเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ใครจะนำทาง
พี่แบงค์ครับ
จบแล้ว
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับพี่การ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาใกล้บริเวณที่เกิดดินถล่มนะครับผม ถ้าเรามองทางด้านด้านหน้าของเรานะครับเราจะเห็นจุดที่เกิดดินถล่ม เดี๋ยวลองผ่าน
ผ่านไปก่อนนะครับ
ผ่านต้นไม้นี้ไปก่อนนะครับ เย้ดึงให้ตึงเฮ้
พี่การครับเราคิดว่าปัจจัยไหนมันมันทำให้เกิดแผ่นดินถล่มได้มากขนาดนี้ครับคิดว่า
ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับที่ส่งผลให้เกิดดินถล่มขึ้นมา แต่เมื่อเช้าเนี่ยจากการที่เราได้คุยกับที่อุทยานดูครับ แล้วเขาบอกว่าในช่วงที่มันเกิดดินถล่มเนี่ยมันมีฝนตกหนักมากครับ ผมเลยคิดว่าปัจจัยหนึ่งที่มันสำคัญที่ทำให้เกิดดินถล่มคือเรื่องของปริมาณน้ำฝนและก็ปริมาณน้ำที่อยู่ในดินครับผม ซึ่งมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดดินถล่มได้ครับผม
ก็เหมือนกับน้ำเนี่ยช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างระหว่างดินกับกับหินและรางทำให้ไม่ได้สามารถคงตัวอยู่ไว้ได้ก็เลยการถล่มขึ้นมา อีกอย่างน้ำหนักของน้ำหรือความชื้นในดินก็เกี่ยวด้วยนะยิ่งปริมาณของน้ำในดินมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน้ำหนักของน้ำเนี่ยก็จะส่งผลให้ดินเกิดการพังลงมาได้เช่นกัน
ใช่เลยครับ
อันนี้เราจะไปดูที่ไหนต่อครับผม
นี้เราจะไปดูที่ที่มันใกล้
จุดเกิด
จุดเกิดมากที่สุดครับ
โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สามารถเห็นร่องรอยของดินถล่ม
ใช่ครับ
อย่างชัดเจนแล้วครับ
ซึ่งข้างหลังเราครับเราจะเห็นถึงร่องรอยของแผ่นดินถล่มนะครับผมซึ่งก็จะกระจายตัวอยู่ตามแนวเขาของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับผม
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ที่มีดินถล่มนี่จะเป็นบริเวณที่มีความชันสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีความชันที่ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็มีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องอะตอมคิดว่าปัจจัยอะไรครับต่อไป
คิดว่าอย่างหนึ่งก็คือ ปริมาณต้นไม้ครับ เหมือนแบบที่เรารู้กันดีว่ารากของต้นไม้เนี่ยมีความสามารถในการช่วยยึดผิวหน้าดินไว้
รวมถึงสิ่งปกคลุมดินอื่นด้วยครับพวกต้นพืชต้นหญ้าต้นอะไรที่ปกคลุมดินเหล่านั้นอยู่
แต่ว่าถ้าในทางตรงข้ามเนี่ยถ้าปริมาณต้นไม้ที่มันมากเกินไปนะครับดินเนี่ยที่ต้องรับน้ำหนักของต้นไม้มาเยอะเนี่ยอ่าที่มีมากเกินไปก็อาจจะ ส่งผลให้เกิด
ดินทรุดลงไปได้ทำให้หน้าดินมันเกิดการพังทลายลงไปได้ง่ายขึ้นครับผม
ใช่ครับ
ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วย
ใช่ครับผม
โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะสังเกตเห็นว่ามีการเกิดของดินถล่มครับผมซึ่งจะเห็นว่ามัน กระจายตัวทั่วทั้งแนวเขาครับไม่ใช่เพียงแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับผมถ้าลองสังเกตดูดีจะเห็นว่ามันเกิดบริเวณที่เป็นหน้าผาครับมีความสูงชันซึ่งใกล้เคียงกับจุดที่แล้วที่เราไปดูมาครับตอนที่ว่านอกจากนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดบ้าง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลุกล้ำของมนุษย์ครับ
ยังไงอะ
อย่างเช่นพวกการสร้างถนนที่เราเห็นเมื่อเช้าครับ
อ๋อถนนบนเขาใช่ไหม
ใช่ครับพอเราตัดถนนปุ๊บทำให้เกิด slope ที่ชันมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงของ slope ไป
ใช่ครับ
จะทำให้แบบเหมือนกับมันเร่งทำให้เกิดดินถล่มได้มากขึ้น
ใช่ครับ
นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมครับ
คิดว่าน่าจะเป็นพวกไฟป่าครับที่เป็น ผลกระทบจากมนุษย์ อย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยมีพวกต้นไม้ช่วยยึดหน้าดินอะไรเงี้ยครับ พอเกิดไฟป่าปุ๊บต้นไม้ก็ถูกทำลายไปตัวช่วยยึดหน้าดินใช่ครับ ถึงยึดหน้าดินก็ไม่มีแล้วก็อาจทำให้เกิดดินถล่มได้
ใช่ว่ามีหลายปัจจัยไหมครับที่ทำให้เกิดดินถล่ม
ใช่ครับ หลังจากที่เราได้ขับรถแล้วก็เดินสำรวจกันมาเรื่อยๆก็จะเห็นได้ว่าการลุกล้ำของมนุษย์เนี่ยเริ่มใกล้บริเวณหน้าผามากขึ้นเรื่อยๆการขยายตัวของเมืองก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้เรื่องการเกิดดินถล่มได้มากขึ้นครับ
เดี๋ยวเราติดตามกันดูครับว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่ครับ เจอกันครับ เรา เราไปดูกันไหมครับว่าลายอื่นเขาทำอะไรกันบ้าง
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูลายอื่นกัน
เราไปดูลายอื่นนะครับผมเจอกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้กลุ่มสองนะครับลายสอง พักกินข้าวอยู่ครับ พูดอะไรนะพูดอะไรนะครับ
อ่า จุดศึกษา เยอะมากเลยครับ
แล้วเราเจอครึ่งวันนะครับ เจอไปแปดที่แล้วครับ ครับครับ
เลขมาหนึ่งกิโล
อีกหนึ่งกิโลครับ สู้ครับสู้
ตอนนี้ทางก็จะเริ่มชันขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นวี่แววของ แลนด์สไลด์เลย เป็นไงบ้างคะ
ก็ลองบอกตัวเองว่าเป็นติ๊ก
พี่ติ๊ก
navigator ครับ
โอเคค่ะ ถ้าเห็นเงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะคะ คือเหนื่อย เราเหนื่อย
ไม่อิ่มไม่อิ่มหายใจไม่อิ่ม
คือทุกคนห่างหายจากการขึ้นเขามานานมาก เราพอจะเจอจุดที่เกิดดินสไลด์แล้วค่ะแต่เราก็จะตามไปดูกันว่า มันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าบริเวณที่ค่อนข้างลาดจะไม่เจอ การสไลด์ของดินนะคะ ตรงไหนคะ
มันมีดินสไลด์อยู่ครับแดงๆมองไป
ไม่ตรงนี้ค่ะ
มันมันมายืนดูตรงนี้สิมองเห็น
เดี๋ยวเราจะ
เราเข้าไปตรงนั้นได้อยู่ไหมครับ
ไปที่ตรงจุดนั้นนะคะ ที่มันแดง
มันตากัน
ๆออยา
คือ ที่แรกเราจะคิดว่าแค่ความชันมีผลเนาะหมายถึงว่าที่ชันมากๆน่าจะสไลด์แต่อันนี้มันต้องชันและสักอย่างเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันชันและอะไรนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามกันไปต่อเลยค่ะ คือจากการเก็บข้อมูลจากการเดินสำรวจของเจ้าหน้าที่มาบ้างนะคะ ก็คือ ในส่วนใหญ่บริเวณที่เกิดแลนด์สไลด์เป็นบริเวณที่ไผ่ตายค่ะเขาเลยสันนิษฐานว่าพอไผ่ตายปุ๊บมันเลยไม่มีรากที่จะยึดเกาะหน้าดินไว้ทำให้เกิดการสไลด์ โอเคค่ะ อันนี้เป็นแลนด์สไลด์จุด จุดล่าสุดนะคะจุด
เฮ้ยมันดูเล็กใช่ไหมดูชิวๆใช่ไหมล่ะ
จุดซีสี่ แล้วเราก็พักกินข้าวอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ จุดที่ ซี สอง นะคะ แล้วเราจะเห็นว่าต้นไผ่ก็ล้มทับขวางทางหมด อันนี้ก็ออยากำลังติดตามขึ้นมานะคะ เรามีการปักเทปเพื่อวัดระยะค่ะ
แฟ้มมันเป็นภาระครับ
ออดิโอแฟมทิ้งเหรอคะ <laughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ชิลครับ
ชิล
ข้อดีของการทำสควอชมาครับก็เอาแฟ้มไปจบไว้ที่ตรงกล้ามเนื้อก้นครับ
<laughs> โอเคค่ะตอน
ปีหน้าจะไม่รับโปรเจกต์ที่ทำแลนด์สไลด์นะครับ
ถึงแล้วนะครับภารกิจเสร็จสิ้นวันนี้ ลาย B ลาย C มาถึงแล้ว
มาส่งพี่เจ้าหน้าที่ก่อนแล้วเหรอ
ส่งแล้วครับส่งตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วครับ
โอเค
ผมไล่สวรรค์ของจริงครับ เย็นทั้งทางเลย
ดูหน้า ดูดูหน้าแต่ละคน นี่สภาพดีขึ้นแล้วนะเพราะเจอแอร์บ้าง
เป็นไงครับ เป็นไงครับลาย B ลาย C
มันคือเรายกให้เป็นโปรเจกต์ number one ตั้งแต่สามปีมานี้
เป็นไงครับพี่การ
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วครับทุกคน หลังจากที่เราไปรับสมาชิกจากไลน์ B ก็ไลน์ C กันมาครับ ที่กระอินโรยครับ โบกมือหน่อยครับทุกคน
โบกมือเลยครับ ดูหน้ามันดูหน้ามัน สวัสดีครับตอนนี้ เอา ตอนนี้เราก็มาอ่านแล้วครับ <laughs> ฮัลโหลครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับหลังจากที่เราไปกินข้าวมา ไกลประมาณ <laughs> เราจะมีคุยกันไหมครับพี่
มีสี่ครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง คุยกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม
Jesus, Jesus can, Jesus can.
พี่การครับ พี่การครับ รับแล้วเหรอ
เอาเลยจ้ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการออกสนามของเราแล้วแต่ก่อนจะเราจะกลับเราจะไปหาหัวหน้าอุทยานทับลานกันนะครับผมอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูการแต่งตัวของผมนะครับ
เฮ้ฮัลโหลหน่อยครับ
นี่ โอเคครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ พี่การบ๊ายบายค่ะ
ตั้งสมาคมตอนนี้แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าเจอโควิดเข้าไปก็ซบเซาอาจจะเดินเที่ยวเล่นนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบูไผ่ครับบริเวณทางเข้าแถวหน้าที่พัก หลังจากที่เราไปอุทยานมาแล้วเราก็จะมาพักผ่อนกันสักหน่อยก่อนกลับครับผม
วันนี้ก็มาแวะไหว้พระเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนนะคะ
ผมลองไป เสี่ยงดวงมาละ
เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ยี่สิบแปดครับ เข้าบาปกรรมจะตามสนอง ตอนนี้เราก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับอยู่ที่ร้านเป็นร้านในตัวเมืองครับก็ไม่ในตัวเมืองมากหรอกครับเป็นร้านแบบแนวแบบมินิมอลครับดูดูโต๊ะ มินิมอลขนาดที่นั่งด้วยกันไม่ได้ครับต้องแยกโต๊ะนั่งกันดู
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ในตัวเมืองนครราชสีมาครับ
ค่ะ
อยู่ที่วัดสารลอยครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาไหว้ย่าโมครับก่อนที่จะกลับกันอีกครั้งหนึ่ง ก็แวะระหว่างทางแล้วกันครับ
เราไปรับดอกไม้ตรงนู้นนะคะ
ไปรับดอกไม้ทั้งสองชุดครับ ครับตากล้อง
แล้วก็ เราจะไหว้ย่าโมตรงนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงยังสาขาวิชาของเราแล้วครับหลังจาก
หลังจากที่เราได้ไปออกสนามอันสนุกสนาน
กับลายทั้งสามลายของเราไม่ว่าจะเป็นลายที่สุดแสนทรหดในป่าเขาครับกับลายลายในฝัน
ฝันของของเราครับก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ความรู้ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นหลังจากที่เราไปนะครับผมทริปต่อไปจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ประสบการณ์ที่มันน่าตื่นเต้นหรือว่า
อ่า
อะไรที่ที่ทุกคนรอคอย
อ๋อ ท้ายที่สุดนี้ครับอยากฝากพี่ๆน้องๆทุกคน กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe Channel ของเรานะครับผม
ได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่าซึ่งช่องทางติดตามเราจะมีทั้งหมด สี่ ช่องทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผม
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมลาไปกับพวกเราพีที
โอเซเว่น
ครับผม
สวัสดีครับ